ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปกิน โอมากาเสะ ไปเจอกันเลยค่ะ วันนี้เรามากับ นี่นี่แจ้ขอดูหน้าหน่อย
อ่า
เช
โอ้โฉบเฉี่ยวนะครับ
ด เพราะความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญ
ไม่ดูหน้าพี่นินเหรอ
เฮ้ยไม่พี่นินไม่มีอะไร ไปแล้วเดี๋ยวเราไปกินโมโม่กันเป็นโอมาคาเสะ
เขาชื่อโมโมโนะ
โมโมโมโนะเราไปกินโมโมโมโนะ อันนี้แต่งหน้าในลุคอะไรคะ
สวยตั้งแต่อยู่ในรถแล้วนะ
สวย butterfly effect วันนี้
คอร์สวันนี้จะมีทั้งหมด สิบเจ็ดถึงสิบแปด รายการนะครับใช้เวลาเสิร์ฟ
โอ้โห
สองชั่วโมงหรือสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ขอให้ลูกค้า enjoy ได้เลยครับ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงค่ะ อันนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์ใน ไอ จีนะ
มีลูกค้าท่านไหนอยากรับข้าม
นี่นะคะ มีพี่เฟิร์สนะคะ แล้วก็พี่ฟ้า แล้วก็พี่พี่เฟิร์นด้วยนะ แล้วก็เฮเลนคนงามมาสาย ว้าว
ดีจัง อร่อย
คนดีมากเลยอะเป็นรสแบบเปรี้ยวๆอะทุกคนพีชพีช เฮ้ยดีมากเลยอะ
อืม กลับไปปะ
อ่ะยังยังมีสิบเจ็ดเมตร นี่มาแล้วค่ะ อันที่สองเป็นเหมือนไข่ตุ๋นนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรายกลงมาก่อนทุกคนอ๋อ อุ้ยน่ากินมาก เป็นไข่ตุ๋น ชิมหน่อย
ระวังร้อนนะคะ
ยังมีกุ้งอยู่ข้างในทุกคน เป็นกุ้งแดง ใช่ปะ
แดงญี่ปุ่น
โอเคค่ะ
อากาศเป็นสีแดง
อืม
ไหนครับ
ทุกคนอร่อยมากเลยอ่ะ อืม อร่อยไหม
มันนุ่มละมุนแล้วก็แบบกุ้งก็หอม
ใช่ ใช่ เป็นกุ้ง อืม ดี ไปกินแล้ว คลิปนี้อาจจะแบบเรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าห้ามเสียงดัง
อยากเสิร์ฟครับ
โอ้กินเลยนะ อือหือ อร่อยมาก feeling แบบเป็นแครกเกอร์ทุกคน แล้วก็จะเป็นแบบ จะเป็นแบบอร่อยอ่ะ
คือแบบโมโมมันคือแบบมันไม่กะจะยกจานลงมาจาก
<laughs> จริงเหรอต้องยก
เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์อะคือเอาลงมาหน่อยแบบเออ โม
โทษทีรีบ
หยิบ
ไม่ แล้วคือบ้านเนี้ยเป็นเหมือนกันหมดเลย
รีบ
รีบกินเลย <laughs> ไม่ยกลงมานะ คือบ้านนี้รีบ ทุกคนเชฟบอกว่าสาหร่ายนะคะ เอาไปตบกับไอ้ถ่านอันเนี้ยทำให้หอมขึ้นแล้วก็กรอบขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอามาให้เรากินแล้วนะคะ นี่มาแล้ว
แค่นะครับ
อ๋อค่ะ
มิกิโฮเตจากฮอกไกโดครับผม on top ด้วยอูนิ
โอ้
<laughs>
อร่อยมาก
อืมอร่อยมากหวานแบบ
อร่อยไหม อร่อยไหมคะอืม
อะไร
ไม่รู้
แจ้แจ้โบบอกว่าที่นั่งใกล้ๆเพราะว่าเผื่อแจ้ได้กิน
ใช่ แต่ช่วงนี้คือแจ้หัดกินปลาดิบทุกอย่างเลย
อ๋อ
โอ้ สวยมาก วันนี้แจ้บอกว่าแจ้จะลองเปิดใจกินปลาดิบดูนะคะ หลังจากที่ไม่ได้กินปลาดิบมานาน ว้าว ใช้มือเลยแล้วกัน
ก็แบบ traditional
กินเลยกินเลยกินเลย
อืม
อร่อยปะ อร่อยปะอยากรู้เป็นยังไงเป็นยังไง อร่อยมาก
จำได้เปล่าว่าเรื่องที่ต้องเอาเนื้อปลาวางก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ ต้องเอาต้องเอาเนื้อปลาแตะลิ้นก่อน
ลงลิ้น
เสร็จแล้วก็กลับด้านแล้วเอาข้าวเข้า <laughs> เพื่อ อร่อยมาก เมนูต่อไป coming soon ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย
กินเข้าไป
ก็ไม่ทำได้งั้นนะ
แล้วแจ้จะได้ให้บงอ่ะ
อ๋อ
อร่อยมากอร่อยมาก
ไม่น่ายาก
อร่อย อร่อยจริง นี่ทุกคน โอ้ยน่ากินมาก กินเลยกินเลยกินเลย
ชอบ
อ่าอันนี้
อืม
เนาะ
อร่อยมาก อร่อย ว้าว อันนี้คืออะไรคะเชฟ
อันนี้เป็นมันกุ้งครับ
อ๋อ ใส่มันกุ้งด้วย
อันนี้เป็นผิวยูสึนะครับ
อ๋อ เป็นผิวยูสุ
ถ้าเกิดใส่มากเกินไปจะขม
อ๋อ โอเคค่ะ นี่ โอ้ยอยากกินเลย
หวานต้นหอม
มีทุกคน
โบบอกเขาให้ช่วยดู
บอกแล้วอันเนี้ยคือแบบ อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก ทุกคนคือกุ้งอ่ะมีความหวาน แล้วก็เขาจะมีมันกุ้งอยู่ข้างบนให้อ่ะ อร่อยมาก อุ้ยหอมมาก เป็นแบบอย่างเงี้ย อืม มันกรอบมาก เอ เอส เอ็ม อาร์ อืม หอมมากคือเขาเอาไปลมควันทุกคนหอมแบบอร่อยมากเนี่ย
นี่เป็นโอโทโร่นะครับ
โอทาโร่กับเห็ดทรัฟเฟิลใช่ไหมคะ
ทรัฟเฟิลเป็นแบบเอ่อทรัฟเฟิลจากอิตาลีนะครับ
โอ้ยนำเข้าจากอิตาลีด้วย
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอลูกนึงเลยค่ะอย่าหยุดค่ะเชฟอย่าหยุดโอ้โห
มันก็หาอะไรเนี่ย
อุ้ยหอมมากกินยังไงก่อน อือหือ อร่อยมากกลิ่นเกินคือมาหมดเลย นี่คือดีมาก โอ้
ตัดสินใจแล้วก็จบลงต่อเลย
ควรควรที่จะ mix กันก่อนนะคะแบบนี้
เสียงเหมือนบัตร
ผสมผสานให้เข้ากัน
ก็ได้
ทำไมทำแบบนั้นน่ะ โอ้ โหอันนี้คือให้คนละอันเลยใช่ไหมคะ ละเล่นละเล่น ค่ะ อ่า ว้าว
กินกันหมดแล้ว เกินด้วย แม่ต้องคุยกันโอเคครับ
หืม อร่อยมาก หนึ่งสองสาม หอม มาก อร่อยมาก หอมมาก ใส่ทัฟเฟิลด้วยป่ะคะ โอ้หอมแสดงว่าจมูกดีแล้วช่วงนี้ โอ้ยดีมาก จะมีความหอม มันๆ อืมอร่อย
ว้าว อันนี้เป็นปูทาราบะนะคะ น้ำซุปปูทาราบะ
โอ้ โอ้ อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ อุ้ย นี่ไอติมจิ๋ว
โอ้ ทำไมมันสดชื่นจังวะ อืม อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ อ้าว กินอีกนิดนึงอร่อย
สองลูกเกือบเยอะ
อืม อร่อย
ทุกคนจะบอกว่าอร่อยมากแล้วก็คุ้มค่ามากนะทุกคนอย่าลืมมากินกันนะคะ ทุกคนคะทุกคนคะช่วย bye bye กล้องกันหน่อยค่ะ bye bye กล้องมัวมาก
ก็ไม่โฟกัสอ่ะ
I
I say goodbye.
I say goodbye
เอาก็มัว
กล้องมัว
มือสั่นแล้วนะ
bye bye ค่ะ